สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก๋ เดอะฟีนิกซ์ค่ะ วันนี้มีนัดส่งมอบรถนะคะจำนวน2พ่วงค่ะ จอดอยู่ด้านหลังค่ะ แพ็คคู่ค่ะ เห็นไหมคะหวานแหววไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดรถนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับหน้ากล้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ เป็นดัมเกษตรเหล็กนะคะ พ่วงแม่ลูก2เพลานะคะ แม่เป็นตัว12ล้อนะคะ แบบเสริมคานนะคะ สีชมพูกับสีเทาแรมโบค่ะ นี่นะคะ ลูกค้ากำลังทำพิธีไหว้รถอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบรถนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพลาเสริมนะคะ เป็นเพลาเสริมนะคะ ถังน้ำมันอลูมิเนียมค่ะ อันนี้จะเป็นตัวลูกพ่วงนะคะ สเปคตัวนี้ได้ 32 บวกนะคะ หักสัมภาระแล้วนะคะ ตัวแม่ยาว6เมตร5ตัวลูกยาว6เมตร20นะคะ สูง2เมตร2ค่ะ เป็นสแตนเลสล้วนนะคะ เป็นสแตนเลสล้วนยกเว้นคอกรั้วค่ะ อันนี้จะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ อันนี้จะเป็นสีเทาแลมโบค่ะ ฝาข้างเปิดได้นะคะ เสาครอบเลสทุกต้นนะคะ บังโคลนเลสกัดเลสค่ะ ลูกค้ากำลังทำพิธีกันอยู่นะคะ นั่งโต๊ะค่ะ แต่พิงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหงายท้อง <laughs> กำลังทำพิธีกันอยู่ค่ะ ขอหัวใจหน่อยสิคะ เช้าเช้าชั่วโมงเร่งรีบถึงที่ทำงานกันหรือยังคะ หัวจะเป็นสีเหลือบนะคะ จะเป็นสีเหลือบ ชมพูเหลือบน้ำเงินนะคะ ส่วนกระบะจะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ คันสีเทาก็จะเป็นสีเทาแลมเบอร์แถบ <laughs> ลิ้นพันกันค่ะ หัวจะเป็นสีเทาแลมโบเหลือบนะคะ เหลือบ ออกชมพู ตอนนี้ไม่ค่อยมีแดดค่ะ เลยไม่แวววาวค่ะ แต่ถ้าแดดมาแล้วรับรองแวววาวน่าดูเลย สวัสดียามเช้าอีกครั้งนะคะ เก๋ เดอะฟีนิกซ์ค่ะ วันนี้เข้าโรงงานนะคะ มีส่งมอบรถจำนวน2พ่วงค่ะ ช่วงเช้า ช่วงบ่ายอีกพ่วงหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะไลฟ์กันรัวๆไปเลยนะคะ สเปคที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ท่านชมอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นสเปค 32 ตันบวกนะคะหักสัมภาระแล้วนะคะ ตัวแม่ยาว6เมตร5นะคะ เป็นตัว 10 ล้อแต่เสริมคานหน้านะคะไป 12 ล้อ ตัวลูกจะเป็น2เพลานะคะ ยาว6เมตร2นะคะ ความสูงจะอยู่ที่2เมตร2ค่ะ เป็นกระบะสแตนเลสนะคะ พื้นเลส แผงหน้าเลสแผงข้างเลสฝาท้ายเลสนะคะ เสาเลสค่ะ ยกเว้นคอกรั้วค่ะ คอกรั้วจะเป็นเหล็กนะคะ ฝาข้างเปิดได้ค่ะ บังโคลนเลสล้อชุบค่ะ กาดเลสค่ะ แต่งหน้าเลื่อมนะคะ เป็น 360 หน้าเลื่อมนะคะ วันนี้เรามาโรงงานกันแต่เช้าเลย เรามาถึงโรงงานกัน6 โมงเลยมาเตรียมรถ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทินัสมาคัสสะพุทธาเจตุสวามาระสวาอหังสังสังกาจตัง สตังเยปุริละลาสัพพะสัมมิปัจจโยมุสาหังสุขิสติกายกาตังเก ปะโตสังขังพุทโธสันโน ภาวิโนจเลสังโฆปฏิโตสังขังสุเรสัพพะคุณากโลหะพะเยอนุโตสสานุโตจตติเน โกคันโยปฏิสากัตมิง สุริโยปตังกโลนิสิโนสิริสัมปันโนกัปปิโตกุมา ลักษกโกเสโลมาเฮติจิตวากโลโสหังวะทะเนจิจังปฏิสาติ คุณากโลอภรตุลิบากโลจะอุปาลีนะสติวลีเทลาบัน เอลาบัญจาอิเมชตานาลาเตติสกามะมะเปตาเสติสหเทนะสุตวันโต ชิโนรักษาชวันตาติมัตเมเทนะ อังคะมงเกสุติสุสาลาสนัง ลาสนังปุเรสวาติทักขิเนเมตสุกตังทะสังขังปัญจตวาติวะเมอันทุมาปจังสัญจา โมลังปฏิปัญจา ตาตนาติยะติจตังหากาติทะนังอติทะปะกาละสังกัตถนา วัตสังตาตัสสะปะกาละสังกัตวะตามิ อาตุสิกตามาสังสังวาอากาเส ยังจักขุมานังจักขุนังโตวะลาวังนับโยเอ เอนะสังวัตสังเอนะปัญจกนาเนหิมีแต่นังดังในใจเตกตา ตาเตสุเตเต สุสาสาย นานุภาเวนะวันยนานุภาเวนะ ตา สุภาเวนะตันตา นาภาริโตจตานินาวัตตา พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วไปไป ไปเลยแม่จะที่แม่ไปเลยไปเลยออกกันเลย เดี๋ยวที่บ้านที่บ้านที่บ้าน โอ้ไปเลย นั่นเลย นี่ขาดตัวนึง น้องสาวไม่ได้มา วิ่งหนี เอาบอสลงของมา ชอบเลยเนาะเขาอย่างเงี้ยเนาะ อุ้ยตัวเลยนะ แต่ ครั้งต่อไปต้องทำข้าขันว่ะ
สวยไหมสีชมพู ชอบเลย
มั่งมั่ง ดูมั่งเร็ว ไม่ยอมหมดค่ะ
อย่าไม่ได้มีอะไรที่นก
ขออนุญาตจบไลฟ์สักครู่นะคะ ขออนุญาตจบไลฟ์สักครู่ค่ะ พอดีลูกค้าจะทำพิธีเสร็จแล้วจะขอถ่ายรูปรถ ถ่ายรูปส่งมอบรถสักครู่นะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ มันไม่ยอมให้ปิด <laughs>